พี่หนานเจ้าเป็นอะไรไป ลั่วเอ๋อเจ้าไม่เป็นอะไรนะ ข้าสบายดีทำไมจู่ๆพี่ถึงถามเช่นนั้นล่ะ พี่หนานเจ้าทำไมตัวพี่ถึงสั่นแบบนั้น ไม่มีอะไรแค่ฝันร้ายนะ ไม่ต้องกลัวนะฝันร้ายจะกลายเป็นดี ดอกไม้นี้ให้พี่เพื่อปัดเป่าฝันร้ายนะ ขอบใจนะไม่ต้องหรอก อีกแล้วเมื่อวานเขาก็เป็นแบบนี้ เมินเฉยข้าอย่างไร้เหตุผล ฮะ เดี๋ยวสิ พี่อธิบายมาก่อนสิว่าทำไมถึงไม่รับดอกไม้ของข้า ยังจะทำตัวเข้าใจยากและเมินเฉยกับข้าอีก ข้าไม่ได้เมินเฉยเจ้าฉางลั่ว ตอนนี้ข้าไม่มีอารมณ์จะโต้เถียงกับเจ้าหรอกนะ เมื่อครู่ก็ยังดีๆอยู่เลย หรือว่าผู้ชายก็มีฤดูด้วยหรือ ขอโทษนะฉางลั่ว บางทีเราอาจจะผิดตั้งแต่แรกแล้ว ท่านอ๋อง ทำไมท่านถึงใส่ชุดนี้ออกมาเล่าขอรับ จะลังเลไม่ได้อีกแล้ว ฝานทิ้ง เจ้าไปเรียกคนให้นำของของข้าออกจากห้องพระชายาด้วย ตั้งแต่วันนี้ไปข้าจะนอนห้องของอนุ แต่ว่าพระชายา หากนางไม่ยอมก็ต้องย้ายออก ข้ามีเรื่องสำคัญต้องหารือกับแม่ทัพเว่ย ข้าหวังว่าหลังจากกลับจวนมาแล้ว พวกเจ้าจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยอย่าได้ล่าช้า จวนอี้อ๋อง ระวังหน่อย ใช่ เดินมาทางนี้ เอ๊ะ นี่พวกเจ้าทำลับๆล่อๆอะไรกันน่ะ จวนของพี่สีจัดการได้ไม่เลวเลย ไม่ใช่ขอรับไม่ใช่ เมื่อคืนติ๋งอ๋องพักผ่อนสบายดีหรือไม่ขอรับ ดีมากเลย อ๋อพระชายาถังหูลู่ของท่านหากไม่รีบรับประทานจะละลายนะขอรับ ไม่ถูกต้อง พวกเขามีบางอย่างผิดปกติอะ เซินหลิงจวินไปกันเถอะ เข้าใจละ ฟานถิงเด็กดี ข้ามีเรื่องจะคุยกับเจ้า ท่านอ๋อง ท่านมีอะไรก็พูดตรงนี้ได้เลยขอรับ หยุดนะ จบกัน เราถูกเห็นแล้ว ยอมรับสารภาพมาซะดีๆ บอกข้ามานะว่าพวกเจ้ากำลังขนย้ายอะไร มิเช่นนั้น พระชายาพวกข้าน้อยแค่นำของของท่านอ๋อง ย้ายออกจากห้องหอของพวกท่านเจ้าค่ะ พวกข้าน้อยแค่ทำตามคำสั่งเท่านั้น เรื่องอื่นไม่ทราบจริงๆเจ้าค่ะ จะว่าอะไรนะ ย้ายออกหรือ ทำไมจู่ๆเขาถึงแยกห้องนอนกับข้าล่ะ อย่ามาขวางข้า วันนี้ข้าต้องถามเขาให้รู้เรื่อง ว่าทำไมเขาถึงทำเช่นนี้ ไม่ใช่ขอรับพระชายา ตอนนี้ท่านอ๋องไม่อยู่ที่จวนขอรับ ก็ไปหาสิ สูโจวไม่ใช่เมืองที่ใหญ่ขนาดนั้นนะ ข้าจะลากเขากลับมาเพื่อให้เขาอธิบายให้มันชัดเจน จางลั่ว ข้าเจ้าใจเย็นๆก่อน เรื่องเล็กๆน้อยๆนี้ เจ้าอย่าได้ยั้งสติไม่อยู่สิ คนข้างนอกจะหาว่าเจ้าเป็นหญิงร้ายนะ เห็นได้ชัดว่าเจ้าน่ารักขนาดนี้ หลิงจวินที่เจ้าพูดก็ถูก ข้าควรรอให้เขากลับจวนมา อธิบายให้ข้าฟัง ต้องแบบนี้สิ หากมีเรื่องเข้าใจผิดแค่พูดกันให้ชัดเจนก็พอแล้ว หากเจ้าออดอ้อนพี่สี เขาคงไม่คิดหยุมหยิมหรอก ท่านอ๋องในที่สุดท่านก็มาแล้ว ใจเย็นนะฉางลั่ว ตอนนี้เจ้าเป็นพระชายาไม่ว่าเขาจะพูดอะไร ข้าก็ต้องสง่างามมีคุณธรรมและมีสติปัญญา ทำไมจู่ๆเจ้าจึงย้ายออกจากห้องล่ะ ไม่มีเหตุผล อ้าวพี่สีทำไมพี่ถึงตอบนางแบบนี้ล่ะ พี่ตอบแบบนี้เดี๋ยวก็โดนภรรยาตัวเองตบหรอก ไม่มีเหตุผลหรือ เช่นนั้น ข้าถามเจ้า ข้านอนกัดฟันหรือ ไม่ใช่ ข้านอนกรนหรือ ไม่ใช่ หรือข้านอนละเมอ ไม่ ไม่ใช่หรือ อะไรก็ไม่ใช่สักอย่าง แล้วเจ้าจะย้ายออกจากห้องทำไมล่ะ เจ้าอย่ามาเล่นตลกนะ เจ้าทำเช่นนี้ จะให้คนอื่นคิดว่าข้ากับเจ้าไม่เหมาะสมกันในฐานะสามีภรรยานะ แล้วคนอื่นจะคิดยังไงกับข้าน่ะ ไม่ใช่ทั้งนั้น ข้าแค่รู้สึกไม่ชอบแล้ว มันน่าเบื่อ ให้ตายสิ อารมณ์ข้าจะระเบิดแล้วนะ นี่ชินฉางลั่วต้องคุยกันอย่างสง่ามีคุณธรรมและสติปัญญา ลืมแล้วหรือพี่สะใภ้ อย่าตบหน้าข้าน้อยสิครับพระชายา วิวแปะ ฮิ คำสารภาพที่เจ้าเคยบอกข้า ก็เป็นเรื่องโกหกหมดเลยงั้นหรือ จะตอบข้ามาสิ เจ้าดูพฤติกรรมของเจ้าตอนนี้สิ มีตรงไหนที่ทำให้ข้าชอบได้บ้าง มีแต่ก็ปากร้าย แกล้ง ปิ่นทองของข้า นั่นมันเป็นของหลิว พอเถอะข้าเหนื่อยแล้ว จะว่าอะไรนะ พี่สีการตัดสินใจครั้งนี้อย่าได้รีบเร่งเกินไป รีบเร่งหรือ น้องเจ็ด เมื่อครู่ เจ้าทำตัวใกล้ชิดกับพระชายาของข้าอย่างสนิทสนม ขอถามเจ้าว่าตอนนี้เจ้าถามคำถามข้าในฐานะอะไร และก็ขอถามพระชายาของข้า แม้ว่าเขาจะเป็นน้องเจ็ดของข้า เจ้าไม่มีการละอายต่อบาปจึงทำตัวเจาะแจ๊ะกับเขา พี่สี แม้พี่และพี่สีของข้า แต่จางลั่วก็เป็นเพื่อนรักของข้า พี่ไม่ควรสงสัยพวกเราเช่นนี้ ช่างเถอะหลิงจวิน ข้ามองเขาผิดไปเอง เจ้าก็เป็นแค่ผู้ชายสารเลว ได้ข้าแล้วก็ทิ้งสินะ ข้าฉินฉางลั่ว รักศักดิ์ศรีไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมารังแกหรอก เจ้าอยากจะจบกับข้าอย่างอยากสลัดข้าทิ้งก็ดี ข้าจะกลับจวนฉินของข้า ต่างคนต่างอยู่ หวินเซียนเราไปกันเถอะ เจ้าค่ะคุณหนู พี่สีฉางลั่วไปแล้วพี่จะ ท่านอ๋อง ท่านอ๋อง ตัดใจเช่นนี้ทำให้เจ็บปวดมาก ทำไมท่านถึงทำเช่นนี้เล่าขอรับ ท่านอ๋องฝ่าบาททรงย้ายกองกำลังทหารที่เหลือมาที่นี่ ข้าน้อยได้ฝึกฝนพวกเขาทั้งวันทั้งคืน รอวันที่จะได้จงรักภักดีต่อท่านอ๋องขอรับ ลำบากท่านแม่ทัพเว่ยแล้ว ท่านอ๋อง หลังจากเกิดเหตุการณ์ในวังหลวง ฝ่าบาทก็ทรงออกคำสั่งว่า เราต้องร่วมมือกันทั้งภายในและภายนอก จึงจะจับกบฏได้ ทำตามที่ท่านแม่ทัพบอกเถอะขอโทษนะลั่วเอ๋อ การกบฏมันอันตรายมาก ข้าปล่อยให้เจ้าต้องมาเสี่ยงไม่ได้ มีเพียงออกห่างจากข้าเท่านั้น เจ้าจึงจะปลอดภัย ฝานถิง ฝานถิงอยู่นี่ขอรับ ข้าน้อยจะดูแลความปลอดภัยของพระชายาเองขอรับ จวนตระกูลฉิน จิบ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 มา ค่อยๆกินนะ เสี่ยวจิวจิว ไม่มีใครแย่งเจ้าดอก ท่านพ่อ ลั่วเอ๋อกลับมาแล้ว ลูกคิดถึงท่านพ่อ ลั่วเอ๋อ ทำไมถึงกลับบ้านมาเวลานี้ล่ะ ใครกล้ารังแกลูกรักของพ่อ มีอย่างที่ไหน พ่อก็คิดว่าวี่อ๋องเป็นคนที่คู่ควรกับลูก ไม่นึกเลยว่าเขาจะทรยศและทอดทิ้งเจ้า ท่านพ่อ ท่านจะตำหนิลั่วเอ๋อที่เอาแต่ใจตัวเองและยืนยันที่จะแต่งงานกับเขาหรือไม่เจ้าคะ เด็กโง่ พ่อจะตำหนิเจ้าทำไมล่ะ พ่อแก่แล้ว แค่อยากหาคนที่ลูกรักให้เขามาดูแลลูก แต่นึกไม่ถึงเลยว่า กลับทำให้ลั่วเอ๋อของพ่อเสียใจ พ่อดูคนไม่เป็นจริงๆ ท่านพ่อพูดเหลวไหลอะไร ท่านพ่อยังไม่แก่เลยนะเจ้าคะ แม้ว่าจะแก่แล้ว แต่ก็เป็นชายชราที่หล่อที่สุดในโลกเลย ลูกไม่สนลูกจะไม่กลับไปแล้ว ลูกจะไม่สนวี่อ๋องอะไรนั่นแล้ว ลูกจะอยู่ที่บ้านกับท่านพ่อ ดีๆ ตราบใดที่หลัวเอ๋อไม่รังเกียจว่าพ่อจู้จี้จุกจิก ลูกอยากอยู่นานแค่ไหนก็ได้เลย ได้ยังไงล่ะเจ้าคะ หวังว่าท่านพ่อจะไม่รังเกียจลูกสาวที่ดื้อคนนี้ก็พอ เอาละพ่อเห็นว่าเจ้าร้องไห้จนตาบวมหมดแล้ว ไปพักผ่อนเถอะ เจ้าค่ะท่านพ่อ มีคนมา ออกมา ทำความเคารพท่านแม่ทัพฉิน พวกเจ้าเองหรือ ที่นี่ไม่มีแม่ทัพฉิน ข้าเป็นแค่พ่อค้าธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ท่านแม่ทัพฉิน อะไรนะ เท่าแก่ฉิน เท่าแก่ฉินข้าน้อยได้รับคำสั่ง ให้พาตัวองค์หญิงกลับประเทศขอรับ เขาสั่งพวกเจ้ามาที่นี่หรือ เขายังกล้ามารับเจ้าหญิงอีกหรือ บอกเขาไปว่าตอนที่ข้าอยู่ในสนามรบ เขาก็เป็นแค่เด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม คิดจะแย่งคนไปจากข้างั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ไหนบอกว่าไม่ใช่แม่ทัพฉินยังไงล่ะ ยังไม่รีบไปอีก อย่าบังคับให้ข้าต้องลงมือนะ ขอรับ นึกไม่ถึงเลยว่าจะตามหาได้เร็วขนาดนี้ จวนเจ้าเมือง ทูลองค์รัชทายาท กระหม่อมมีเรื่องสำคัญมารายงานพะยะค่ะ เรื่องอะไร ขณะที่กระหม่อมไปที่ตรวจสอบจวนสกุลฉินพบว่ามีชายลึกลับของแคว้นซีเย่อยู่แถวแถวจวนสกุลฉินพะยะค่ะ แคว้นซีเย่หรือ เจ้าแน่ใจหรือ แน่ใจพะยะค่ะ กระหม่อมได้ประมือกับชายลึกลับสองคนนั้นด้วย มั่นใจว่าเป็นการวิทยายุทธจากแคว้นซีเย่อย่างไม่ต้องสงสัยเลยพะยะค่ะ แต่กระหม่อมไหวตัวไม่ทัน ปล่อยให้พวกเขาหนีไปได้ ขอองค์รัชทายาทโปรดอภัยด้วยพะยะค่ะ สู่เอ๋อเจ้าว่าเช่นไร สายลับของซีเย่มาที่นี่ได้ยังไง น่าสนใจจริงๆ องค์รัชทายาททรงปราดเปรื่องอย่างรู้ดินฟ้ามหาสมุทร สกุลฉินแห่งซูโจวมีความลับซ่อนอยู่อย่างที่องค์รัชทายาทคาดไว้จริงๆด้วยเพคะ ข้าออกคำสั่งให้เจ้าไปติดตามเบาะแสของสายลับทั้งสองคน ให้เต็มที่ และจับตัวพวกมันมาให้ได้ ไม่ว่าจะเสียไปเท่าไหร่ก็ตาม พะยะค่ะ น้องสี น้องสี ใครให้เจ้าไปมีความสัมพันธ์กับตระกูลฉินอย่างเต็มใจกันล่ะ โทษสมคบคิดกบฏนี้ เจ้ารนหาที่เอง จวนอี้อ๋อง ทูลท่านอ๋อง พระชายากลับถึงจวนสกุลฉินอย่างปลอดภัยแล้วขอรับ กลับไปได้ก็ดี กลับไปก็ดีแล้วล่ะ ในเมื่อพี่ไม่อยากแยกจากนาง ทำไมไม่บอกฉางลั่วให้ชัดเจน ทำไมต้องทรมานตนเองเช่นนี้ด้วยเล่าขอรับ หลิงจวิน อีกไม่นานในวังหลวงก็จะมีการเคลื่อนไหวแล้ว หนานอี้ของเรากำลังจะเปลี่ยนไป ฮะ พระราชวัง ตำหนักฝูหนิง ฝ่าบาทได้เวลาเสวยพระโอสถแล้วเพคะ ไปตายซะเถอะไอ้แก่ ดื่มยาถ้วยนี้แล้ว เจ้าจะไม่มีทางฟื้นขึ้นมาอีก